นี่คือรายการภาระเพื่อน
หนึ่ง
1 2
สองสาม
3
สี่
4
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า
เครียดจริงๆนะตั้งแต่เนี่ย เครียดจริงนะตั้งแต่เนี่ย ก็ดีแล้วเดี๋ยวติดตามมึงบ้างเดี๋ยวติดตามมึงบ้าง
นี่คือรายการภาระเพื่อน คือผมจะชวนเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนเรามาเล่นเกมกัน
เกมอะไรเล่นเกมอะไร โอ้โห
ต่อจะขอแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับชื่อแมนครับ
สวัสดีครับหนุ่ยครับ
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกันนะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมใบ้3 Step กติกาเป็นไงไปดูกัน
เกมใบ้3 Step กติกาจะมีผู้เล่นทั้งหมด 4 คน โดยคนแรกจะเป็นคนใบ้3คำ คนที่ 2 จะทำท่าทางเกี่ยวกับคำใบ้ คนที่ 3 จะวาดรูปเกี่ยวกับคำใบ้ โดยคนสุดท้ายจะเป็นคนทาย ถ้าตอบถูกจะได้คะแนน แต่ถ้าตอบไม่ถูกก็จะไม่ได้คะแนนในรอบนั้นไป
มาเริ่มเกมแรกครับเกมแรกนะครับคนที่จะเป็นคนทายคำคนแรกคือ
แมน
แมนครับ
ผมจะใบ้3คำนะพร้อมนะ เย็นเจี๊ยบเลย
อ๋อรู้แล้ว
บอม
โหยากมากเลยอะ
<laughs> ใช่ไหมถ้าทางไม่รู้ทำไงอ่ะ
เออ
เฮ้ยชัดเด้อชัดเด้อ
เฮ้ยชัดเด้อ
ชัดเด้อ
ชัดเด้ อเอาได้กูได้
เนี่ย
ไอ้บอมนะหน่อยนะหนึ่ง
1 2
สองสาม
3
สี่
4
แต่ถ้ามึงดีมันลิงก์กันนะ
อันนี้มันยันอะไรหรือเปล่าวะ
อ่ะมึงลองวิเคราะห์มึงลองวิเคราะห์ก่อนลองวิเคราะห์
กูจะวาดอะไรสักอย่างแต่กูวาดไม่ทัน
อันนี้พูดยังไม่ได้ทายนะ
เออ
ผมมองว่าอันนี้เป็นน้ำแข็งใสถ้าจับใจความเป็น
อ่าอ่า
อ่
คนๆนะ
อ่าอ่า
อันนี้น้ำแข็งใส
า
เย็นเจี๊ยบเลย
พอบอกว่าน้ำแข็งใสพอเนี่ยทำท่าทำทางมีการขูด ออกไปทีนึง
โอ้ยเฮ้ยลึก
เกล็ดน้ำแข็ง
วิเคราะห์เก่งนะวิเคราะห์เก่งนะเนี่ย
ลึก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 
แบบโบราณอ่ะ
ลึกเออเออเออ
เคยเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นไม้แบบขูดน้ำแข็งโบราณโอเคใช่แต่พอมาเป็นเนี่ย
เออเออเออ
มูจิหรืออะไรที่แบบ
เอ้ยเอ้ย
ญี่
เอ้ย
ปุ่น
นี่ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เก่งนะไปทางเก่งแล้วนะ
เออ
อ่ะ
ไปทางเก่งแล้วนะ
ผมมองเฉยนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมมองเป็นเกี่ยวกับขนม
อ่าเริ่ม
อ่า
เริ่ม
ลึกนะเริ่มเก่งนะเริ่ม
ข้าวโกงปะ
สโคบเริ่มมาได้
เก่งนะเริ่มเก่งนะเริ่มเก่งนะ
เออเออเออมี
แต่ยังไม่ใช่ถ้าหน้าตามึงเป็นแบบนี้กู งั้นกูขอรอบสองเลย
เออรอบสองนะ
รอบสอง
กูที่สองนะไมโครเวฟ
แสดงว่าน้ำแข็ง
แล้วพอลิงก์กันได้ยังพอลิงก์กันได้ยัง
ยัง
ถ้าทางแม่งยากว่ะไม่คิดไม่ออกอ่ะ
กูแบบเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้นะ
เออ
จะกินอะไร รู้แล้วของกินแต่ไม่รู้กินอะไรแล้วทีนี้เอายัง
กูตื่นเต้นอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเค
What's up, baby? Did you miss me?
กูเห็นแล้ว
อ้ายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า
เครียดจริงๆนะตั้งแต่เนี่ย เครียดจริงนะตั้งแต่เนี่ย มาเอาคำตอบจากมันนะกูเครียดมากเลย
ภาระเพื่อนจริงๆนะเนี่ย
ไม่กูชาร์จ
คืออะไรแต่
กูรู้ว่าคำมันคืออะไรนะกูมองภาพมันยังคิดไม่ออกเลย
อ่ะถ้ามึงคิดไม่ออกกูไม่มอง
เมื่อมึงวิเคราะห์มึงลองวิเคราะห์ของกู
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบไหน
อ่ะมึง
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ เย็นเหรอเย็นแล้วทำไมมันเป็นใส่ไมโครเวฟได้ไงอ่ะ
แต่ถ้ามันเฉลยอ่ะมันจะมีความหมายอ่ะ
เนี่ยผมทำท่าให้คุณเนี่ย
ไมโครเวฟกินได้ใส่ไมโครเวฟแล้วกินได้
อะไรอยู่วะ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆดิ
ไปดูขอหน่อย
ขนม
เกือบถูกแล้วเนี่ยอะไรที่เป็น
ผมรู้แล้วผมตอบ
จริงปะเนี่ย
จริง
จากอะไร
ขอหนุ่ยเลยปะ
รู้จักอันนี้
อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อะไร
ขอตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยครับ
ป๊อปคอร์นป๊อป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 คอร์น คือทำได้ดิกูดีใจ
อ่ะไอตีเฉลยไป
อาหารแช่แข็ง
จะตอบมีคำว่าแช่แข็งอยู่ในใจตอนแรกอะแต่พอมาเห็นไอ้หยักๆตรงเนี้ยมันเหมือนป๊อปคอร์นเนี่ยนึกออกปะ
ก็เย็นเจี๊ยบไง
มันคืออะไรวะของกูมันคือเหมือนมึงเห็นบรรจุภัณฑ์ใส่ไส้กรอกป่ะ
โอ้โห
ก็ดีแล้วเดี๋ยวติดตามมึงมั่งเดี๋ยว
มึงไม่
ไม่
ติดตามมึงมั่ง
มันเวลามันน้อยไงกูจะกินไม่ได้5 วิ
กดแพ้นะ
มึงรู้ไหมอันที่สองใครเป็นคนนั้นอ่ะ
ผม
เกมที่เริ่มใครก่อนเฮ้ยแมนเฮ้ยไอ้บอมมึงอ่ะ
เออซ้อมงั้นผมก่อนเลยนะผมทายคุณนะผมใบ้คุณนะชาธิปไตย
อุ้ยก็รู้นะกูนะ
ก็มึงรู้ข่าวกูก็รู้ ไม่ขมวดหมวดหมู่ไม่
จะได้เข้าใจมึงยังไง
ไม่ใช่ ท่าทางนะพร้อมนะ3
อืม อืม
2พร้อมนะ1 2 3 1 2 3 4 5โอเคยก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นสถานที่หรืออะไร เป็นสถานที่หรืออะไร
มึงไม่ต่างจากมันหรอ
กูมีคำตอบอยู่สองอย่างอ่ะ
เจดีชเวดากอง
กูมีคำตอบอยู่สองอย่างเว้ย
สงกรานต์เนี่ยเจดีวันสงกรานต์
แล้วคือกูว่ามันถูกหนึ่ง
อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ในมึงลองวิเคราะห์ก่อนอ่ะมึงว่าอะไรไปทางไหน
วิเคราะห์
ไปทางเกี่ยวกับรัฐสภาองคมนตรีนายก
เฮ้ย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 
รัฐมนตรี เก่งอะดิกูเก่งอะดิกูเก่งอะดิ
ก็ได้จากกู
กูเก่งอะดิกูเก่งอะดิ
แล้วรูปนั้นเมื่อกี้รูปนั้นเมื่อกี้คืออะไร
มันอยู่ในสภาอาจจะเป็นนายกหรืออยู่ในรัฐสภาทุกอย่าง
เป็นไงไม่รู้อ่ะต่อ
เนี่ยของ
เก่งกูเก่งเลยอะเอา
แต่ใบ้คำไปก็ยากมันไม่รู้
รอบสองเลยป่ะ
รอบสองดิรอบสอง
ตรงกูไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยอ่ะ
เห็นว่าท่ามันยาก
รอบสองเลยนะ
เออ
การปกครอง
โอ้โห
กูอ่ะ
เดี๋ยวก็ทุ่มในเวที
กีฬาเหรอนี่วาดยากเลยนะเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สามสี่ห้า
4 5
แต่ของมึงเนี่ย ที่อะไรของมึงเนี่ย
หอยเฟล
จะได้รู้ว่ารู้สึกยังไง
แต่กูว่าใกล้เคียงกูใกล้เคียงกับมึงอะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงรอบแรกกูทำไว้ดีแล้วอ่ะ
ตอบเลยนะ
ชาธิปไตย
ตอบเลย
สภา
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่ถูก
เฉลย
การเมือง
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 ไม่รู้จักอะไรรู้จักอะไร
นี่ไง
อ๋อ
ประชาธิปไตย
รู้กันหมดอะรู้หมดอะ
รอบแรกอะ
เหรอดูมึงดูหอยแมนก็รู้เหรอ
รู้หมดอะกูเก่งกูถูกมึงก็รู้กูฉลาดขนาดไหน จากรายการเลยสัส
เอออะไรกัน
อ้าวต่อไปครับ
มาต่อไปเกมต่อไปนะ อุ้ยวาดยังไงวะ
มาครับเกมที่สามพวกคุณทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่กับเราเนี่ยเหรอ
ทำอะไรครับ
มึงอยู่กับกูเนี่ย
ยังอยู่นะ
ทำอะไร
กูทายสามคำ
สามพยางค์ไปติดตามไอจีผมด้วยนะ
โอเคโอเค เมื่อกี้อย่างลอยอ่ะ
กูก่อนนะ
เออมึง
มึงชัดมากเลยนะเว้ย
เออ
มึงตอบได้เลยนะ
เออ
เออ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 
เออถ้ามึงสมมติมึงได้คนแรกมึงตอบไปเลยปะ
ตอบได้เลย
ถ้าตอบมีสิทธิ์ตอบได้เลยรู้
ถ้าตอบได้เลยในกลางเกมให้2 คะแนน
เจ้าของตึกอ้าว
กู
อ้าวมันไม่นึกไงเดี๋ยวมีรอบสองไงถ้าคุณอยากตอบ
ก่อน
แต่ว่าถูกแต่ว่าคุณมาดีนะ
รอบสอง เออผมเปิดหัวดีเลยอ่ะ
โอเคมา ต่อไป ลัมโบ้เหรอทางเงี้ย
ไหนทำอะไรทำท่าอะไร
มันทำอย่างเงี้ย
มึงนี่ฉีกตลอดเลย
มันเอา
เล่นเกมอะมึงเป็นแบบนี้ตลอดเลย
ทำไมอ่ะ
มึงชอบเล่นเอาแต่ใจ
ไอ้เหี้ย เจ้าของตึกมันเกี่ยวอะไรกับอันนี้วะ
เอาก็กูแบบทุกคน
แรดฟอร์ดความหวังอยู่ที่มึงแล้วเนี่ย
กูนะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
อ้าวเมื่อกี้มึงว่า
ห้า
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยติดโกพอ
ไม่เกี่ยวหยุดเลยหยุดเลย
พอ
หยุดกูชูให้ดู
เอาเอ้ยมาต่อกันได้เฮียอะไรเนี่ย
อ่ะดู
พร้อมนะ
ต้องเป็นกติกา
Yeah, boy.
โอ้ไอ้เหี้ยมาเป็นฎีกาเลย
คือเฮียอะไรเรียนศิลป์
ไม่แต่มันอยู่ในเนี้ยกูบอกเลยว่ามันอยู่ในเนี้ย
เออกูรู้
จมูก
กูก็รู้
เดี๋ยวมันอยู่ในเนี้ย
มึงลองวิเคราะห์ก่อน
ลองวิเคราะห์อ่ะ
วิเคราะห์เอาวิเคราะห์ดิ
สิ่งที่กูบอกเจ้าของตึกสิ่งที่หนุ่ยทำ
เจ้าของตึก
สิ่งที่ตินบอก
ตินชี้อะไรวะอันนี้หน้าเหรอ
อ้าวบอกก็ไม่สนุกดิ
จะตอบบ้าหรือจะรออีกรอบ
ขออีกรอบ
โอเคโอเค
ไม่รู้เลยคันนี้
กูไม่ชัดเหรอวะ
เกี่ยวกับหมอของเราหรือเปล่า
ไม่รู้ครับผมบอกไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับต่อไป
โอเคมา
เดี๋ยวดูอันที่สอง
อ้าวไป
เออ
แล้วคุณจะรู้เลย
ไป
อ่ะกูจะใบ้ดีกว่าก็แบบตอบรู้เลยนะ
เออ ก็ได้ปะ
จีบหน้าเล็ก
อืม
โอ้
นี่ช่วยแบบสุดๆแล้วนะท่านผู้ชม
โอ้
มันก็ยังกว้างอยู่นะว่ามันจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์
เนาะ ไม่แต่ถ้า เออใช่มันจะยากมันจะยากตรงนี้ได้
หรือมันจะเป็น มันจะยากนี้หรือจะเป็นสถานที่
ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมกว่านี้ คุณรอฟังเพื่อนผม
โอเคแต่มานี้อยากรู้เนี่ยอยากได้คะแนนหิว เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย
มึงเอากูไม่ตอบ
ขยายความไงขยายความ
ใหญ่ หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า
พอ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่เพิ่มมาให้คนหนึ่ง
ชูให้กล้องดูดิ
เพิ่มมาให้ คนหนึ่ง
มันคืออะไรอะถั่ว มันฝรั่ง
ไอ้เหี้ยเนี่ยฉีกไปหมดเลย
แต่จริงๆอะถ้าเป็นกูนะกูว่าไอ้หนุ่ยอะถูกสุด
ของกูก็เนี่ยมันเพิ่มมาให้นะ
กูนี่แม่งสุดยอดอ่ะ
มันเพิ่มมาให้นะของกูอ่ะมึงต้องสังเกตดีๆมันมีอะไรเพิ่มมามันทำอะไร
ตอบ
มันไอเนี่ยเพิ่มมาตัวหนึ่งถูกไหมเพิ่มมาแต่เนี่ยมันมีจมูกเหรอทำจมูก
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วอ่ะ
ศัลยกรรมเหรอ
ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าอ่ะ
ตอบ ลองตอบดู
ตอบดู
ไอแมนสามพยางค์อะไรนะ
เจ้าของตึก
กับ
แล้วก็อะไรวะ
ฉีดหน้าเล็ก
ฉีดหน้าเล็ก
ผมไม่รู้เอาจะตอบหรือยังอ่ะไม่ต้องมาเดานะแต่คุณวิเคราะห์ดีๆวิเคราะห์ของแต่ละคนดี
ๆเนี่ยไอเนี่ยฉีดไอเนี่ยฉีดมีหน้ามีฉีด
ๆอ่ะแล้วของกูอ่ะ
ของมึงอะยากมากเลยอ่ะ
แต่มึงเมื่อกี้มึงพูดมาแล้วนะ
มีจมูกอะนะ จมูกอะนะ
ตอบ
อ่ะตอบอ่ะ
เจ้าของตึก
โบท็อก
โบท็อกโบท็อกโบท็อก
อะไรวะ
มึงพูดถูกไปแล้วรอบหนึ่ง
ฟิลเลอร์เหรอ
ศัลยกรรม
สามอย่างนะ
เริ่มที่หนุ่ย
เต่าฉลาม นางเงือก
ไม่ได้ดิเต่าฉลามนางเงือกนางเงือกมาสี่
ฉลามสองพยางค์
เต่าฉลาม
เกี่ยวทะเลเหรอ
จะลองดูเอามึงอ่ะ
กูต่อนะ
พญานาค พญานาคเจ้าเสื้อเรื่องพญานาค
แต่คี
อีกคำแก้ว อีกคำแก้ว
สถานที่ปะสถานที่ไหม
หนึ่ง
สถานที่วะ
สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
หยุด ไม่ได้อะไรจากมึงเลยเนี่ย
ว่าไม่ทัน
เอาจับใจทางจับใจความจากของกู
ของมึงก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ
ของกูสุดเลยของกูแบบ
แต่นั้นแต่มันมึงมีทุกอย่างเหมือนกันก็คือเป็นทะเลป่ะเกี่ยวกับทะเลน้ำทะเลป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้บอกไม่ได้ถ้าบอกได้จะเรียกเกม
แต่กูรู้กูว่ากูรู้แล้ว
เดี๋ยวต่อไปวาดให้ชัดเลย
กูว่ากูรู้แล้วเริ่มไปทางนั้นเจาะจงไหมมันเจาะจงไหม
ไม่
กว้างมาก
กว้างกว้างเลยกว้างสุด
ๆหรอ โอเคอะ
หอยนางรม
คิดดูดิมันเป็นอะไรแค่นั้นแหละ นี่กูช่วยมึงนะเนี่ย
แมน
อะไรอะ
ไม่ต่างจากไอ้ของมึงเลยนะ
อันนี้ก็
อ๋ออันนี้กระโดดเหรออันนี้ว่ายอยู่เหรออ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูไอ้บอมก่อนนะ
ไม่มั่นใจ
1 2 3 1 2 3
4 5ขึ้น
อุ้ยนี่ดีจัด
อันนี้ดีเลยอันนี้ดี
อันนี้ดีจัดให้ผู้ชมดูหน่อย
นี่นะครับ
แต่รู้ว่าคืออะไรอ่ะมันเป็นชื่อสัตว์หรือว่ามันเป็นอะไรวะมันเป็น มันยากตรงนี้นะมันไม่รู้ว่ามันคือชื่อหรือว่ามันจะเป็นรวมๆอ่ะ
เดาเลย
เดาเลยขอตอบ
เต่าฉลาม
ปลาโลมา
ผิดแต่ ได้ไหม
มันคือสัตว์ทะเลเหรอสัตว์ทะเล
ใช่
เฮ้ย คำเมื่อกี้เลย
แต่ตอนนั้นกูคิดว่าจะตอบสัตว์ทะเลแต่ว่านี่โลมามาไง
มันสัตว์ทะเลไง
มันสัตว์ทะเลไหมล่ะ
แต่ว่ามันเด่นๆมาเลยไง
แต่อย่างที่กูบอกมึงมันกว้างเว้ย
ใช่
ถ้ามึงตอบปลาโลมามันก็คือแคบเลย
คือตอนเนี้ย คะแนนอ่ะศูนย์หมดเลย งั้นก็ชน
มันก็ชน
หมดแก้วเลยนะ
หมดแก้ว
มือเป็นไรอ่ะ ชอบกินเหล้าเหรอ เดี๋ยวมีงบพาไปเลี้ยงเหล้าต่อ
เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าที่แล้ว โอเคสำหรับเทปนี้ก็จบไปเท่านี้
ใช่แต่เทปหน้าสองคนนี้ยังอยู่กับเรานะ
ใช่ครับอยากให้เราเล่นอะไรก็เม้นมา
เดี๋ยวไปเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
ครับ